อู้ซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงเด้อค่ะเด้อ พี่เด มีตำบักหุ่ง ผัดไทย ผัดไทยมาจากอะไรเด้อสกลนคร
มันกับเพชรกับ
ตำบักหุ่งนี่
ส้มนอนละมัน
ฝีมือของผู้บ่าวเทศบาลล้วนๆ มีซุปหน่อไม้พะนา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 
เต็มเต็ม
เออจริงๆ
เออเฮา
แซ
แล้ว
ความ
่บ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
เอ้ยกา
ผัก ผักเด้อ ผักก็มีผักเน่าผักเน่า
พักเขาเหลืออันนั้นนะอันนี้นะเขาเหลือ
นี่เด้อครับนะ ผักคะน้า
กันยา
ผักคะน้า
เหมือนแม่น้อย
น้อย
อันนี้นะบอก
แม่งมันแข็ง
เออ
ก็ไม่เคยกิน
เอามาจะเลิศตัวไหน
อ๋อค่อยปูไว้อยู่หันหันหัน
มันเป็นบอก
เอ้า
กินยากปานนี้ก็กินได้เท่าน้ำ
โอ้ย รำคาญเด้บักเขือนี่
เอ้า เมื่อกี้ก็กินมันอยู่
มันอไอ
เกะกะ
เขามาอโทรทัศน์
ขึ้นคือแม่งตับเต่าเถอะวะ
เขามาอโทรทัศน์
เอามันแข็ง
ความเหาะโทรทัศน์เท่านั้น
อ๋อ
คิ้วบ่
โอ้ยยังเอามาเรื่องเขาได้กิน
เธอมีกิน
มาเด้อ
แบบ มาเพลืออันนั้นนะ
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
มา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 ค่ะ
เอาเพิ่งสูตรมากินด้วยที่แพ้
เจ้าก็หันไปทั่วเจ้าแน่
เอา
เดี๋ยวไปซิมก่อน
เห็นเขาจะเจ็บจะเป็นมากนะมันเพียง
ก็คือข่าแล้วคือเจ้ากินข่ามันก็เผ็ด
ละ
มาดู
กินน้ำเดียว
กินได้เลยนะโอ้ยเพลือเลยนั่นนะ
เอา
เม็ดมากค่ะ
กินเดี๋ยวดอก
แซ่บ
อันนี้
มันจะไม่เคยกินบ่
เพชรอะ
ตำบักหุ่งนะคะ
เพชรแท้
อ๋อมันกระเผ็ดคือแจ่วนี่แหละ
เอาเข่าคำใหญ่ๆคำหน่อยมันบดแซ่บเอาคำใหญ่ๆมีมะเขือคืนเขาเรียกว่ามะเขือคืน
เหลือหนึ่งเว้าผู้เดียวก็เป็น
พี่บ้า
แซ่บอยู่อ๋อเนาะ
กลับเข้าไปมะเขือคืน
มาเมาผู้เดียวนะพี่บ้า
เว้าผู้เดียวกับเดือ
นี่นะคะกลับเข้าไปอย่างเงี้ย
มาค่ะ
ใกล้แล้วบอกเออสิไปส่งครับ
แซ่บพี่น้อง
พี่บ้าไม่พอปู
อืม
อันนี้ถั่วพูนะคะ
หัวกูนะ
พวก
ไม่หัวกู
เออหน่อยเอ๊ะกินอยู่
อันนี้ผักตามฤดูกาลหมกถั่วพู
แม่เอ๊ะอยู่เถอะนะ
เหลือ ตัวน้องมันนะ
น่ะ เธอสาคูมาน้องไม้นะ
ปลอดสารพิษ 100%
แม่
บอก
รักของยายมาก
นึกว่าของอึ้งอึ้งมันก็มีแลบคือตอนนั้นวะ
อีหยังคะ
มาดูดิ
มันเอาเข็มเอ็ดน่ะแลบเอ้ยเอ็ดน่ะเลิกกันมีแลบเข็มกันเอ้ยเหมือน
เนี่ย นี่เหลืองคอยคือแหลกอะ
เป็นน้อย
เอ้ย
เข็มเนาะ
มันน่ะแลบไปผัวมันก็เป็นนั่นนี่แหละ
แหล โอ้ย ฟ้าโพ้น
เราฟ้าเออก็ใช้ความพยายามอยู่
เข็มมุดเนาะ
แต่เมื่อนั้นน่ะเอาฮอตไม้จิ้มอันเขาเรียกว่าลูกชิ้นนะมันเนี่ย
ฟ้าวเนาะผู้ใหญ่ฟ้าวไปประชุม
เจอหัว ยากอ่ะ
เขา
นี่
มันตั้งโทรศัพท์เถอะเลย
มันโจงแล้ว
เด้
ไอ้เจ้าสู้ป่ะ
หืม
แม่
แซ่บแซ่บ
กินไหมแซ่บ
แซ่บสุดไหม
มาดู
เจ้าใส่จักเม็ดบักพริก
จักกำ
ตัวเผ็ดป่ะ
กำหนึ่ง
อืม
บ่เผ็ดเนาะ
กินไปกินมาก็มีเผ็ดนะ
เขาเสื้อบาง
เผ็ด
เออซึ่งความแรกนะคือเผ็ดแท้
เขาเสื้อบางซิปนี่แหละ
เอาด้วยมาดู ที่แม่มาใหม่นะ
มาดูเนาะ
เอาอ้อเทพื้นที่
ล้างถ้วยก่อน ล้างถ้วยล้างช้อนก่อน มันได้ทางเพลงมันทางลูก
กินผัดไทย
ปั้นข้าวเหนียวนะพี่น้อง
ปั้นใหญ่ๆนะ
เอาหัวเนี่ย
คำหัวนะแล้วก็ต้วยลงต้วยลง
ตำหัวเนี่ย
เบะลงนี้
อันนี้คือ โอ้ย จับอย่างหามแทน มันก็ไม่ได้เขากะ นี่ดิจับมา
กินอ่างบ่
แต่คนเบิ่งอยู่
มันไม่ได้ไลฟ์สด เหรอ
ถ่ายคลิป วันนี้วันศุกร์
อาเจ้าชนข้าวอยู่บ่
เติม
มันมีแมนยี่ห้อหลุยอันนั้นราคาน่าจะ6,500แหละอยู่ตลาดน่ะ มันยี่ห้อมันค่อยน่าอ่านเป็นหลุยยิ่งกับตัวนั้นมันอันตีเป็นมาละยูเนาะ
บ่
ยูมาละได้เอฟนำมาละอ่านเป็นหลุย
นี่เนาะ
นึกว่าตัวแอลทางนั้นทางนั้นเมนตัวแอล แต่คันเราส่งมากันแสดงว่าพอแต่ได้อยู่ดอก เราก็บอกอยู่ว่าของอันนี้มันคือยี่ห้อ ของญี่ปุ่น รุ่นไอโลนั่น
โถผู้เท้า
รุ่นพี่จ้าบ่
พี่เออรุ่นพี่ปีนึงก็แสดงว่ารุ่นไอโลเราเป็นมูไอโลนะ
อืมเออ
เพื่อ
รู้สึกว่า
น้อย
ไอ้น้อยไอ้น้อย น้องไอ้บึง
นอนเลย จับเอาจับ
เผ็ดเด้เผ็ดก็เหรอวะ
จำขึ้นกับเพชร
กินไปกินมาแล้ว บวกกันไงมันก็เลยเผ็ด
ผัดไทยด้วยไหม
อ่านเสื้อเอากัตโตบอก
ไม่ต้องสวยหรอก เห็นเหรอ
เผ็ดอันนั้นนะ
คัตโต้หรือกัตโต้ อ่านยังไงคือสองสีนี่มันสวยกว่านะลุง
ถูกเนาะ
ก็คือสวยหอมแต่ว่า
เพชรเหรอ
เออ
สวยทั้งสองเลยนะ
เพชรตำบักหุ่ง
อืม
เพชรมึง
สีแดงกับสีเขียวเป็นสีแดง
เพชรลึกเนาะ
กินให้หมดเด้อว่ามัน ไอ้ตำน้อยนะเป็นโทษเลยเห็นบอกกองเขาน้อยห้าแม่เลย
เป็นโทษ เป็นโทษแล้วเป็น
โทษนะ เป็นคำเดียวแซ่บๆยาแม่ ตำน้อยเดียวเอามาน้อยเดียว
อันนี้บรรเทาความเผ็ดได้ มันคือผู้เท้าเนี่ยค่ะ
ใครเอามาวะมีคนเอามาวะ
ปุ้ย
เออ
ปุ้ยซื้อน้ำยาอันนั้นเหรอวะ มันจะ
อืมใหญ่นันเท้าคนนี้อื่น น้อยน้อยคนนี้
บอก เคี้ยวแล้วมันก็จะออก
เราซื้อหาก่อนนั้นบ่
หยาบหยาบ
ไม่ได้อะ
พี่น้องอ๋อไม่พูดแล้วไม่ได้กินมันต้องดูแซ่บเนาะ
เออ
พี่น้องอ่อน ปีนั้นแล้วเราพูดแล้วคนละพูดหลายคนละพูดหลายแล้วมันละขายเนี่ยเราก็เลยอยากพูดแล้วก็ยากก็
เขา
หืม
ยาวเลย
เอาละ
ว้าย ขี้มูกเริ่มไหลแล้วพี่น้องเอ้ย
เผ็ดแล้ว
กินเหรียญเลย
แอะ
บอกว่าได้ของโจหรอก
ก็เอาประมาณเขาไปดูในเฟซเอา คันไม่เนี่ยมันตั้ง2-3 หมื่น
อืม
ยี่ห้อนี้ก็ดีอยู่ ก็แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีในยี่ห้อที่คนนิยมนะ แต่เขาก็นิยมอยู่ในกลุ่มนะ
อืม
ผัดไทยที่ชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในสกลนคร
อืม มันหลายก็หลายๆแบบ กินก็ค่อยมีมดมาตามบ้านสี่บ้านก็มีมด
เออ
หลายที่
ไปซื้อภาษาไทยแต่สกล
หลาย
มากินกับตำบักหุ่งอยู่กกตูม
เออ
เตอร์ที่
อืมหัวเน่า
ลืมพี่น้องนี่โอ้ตายละต้องสีอิ่มแล้ว
เอานำโทรศัพท์ที่บ้าน
ไม่ได้บอกเรา เศร้าบ้า
บ้าบ่
บอกกับตัวเองพูดกับตัวเองนะ
คุยเป็น
นี่นะม่วนม่วนม่วนเขาจังสีเด้อ
คุย เอากับผู้เดียวก็เป็น
แล้วก็มากลับกลับกลับ
ออกอากาศเด้อคำเบาคือคำเบาจริงจัง
เจ้าอย่านินทาไปได้
อืม
นี่แหละ
ถูกแล้ว
ออกอากาศแล้ว
นินทาผมเบานี่นะ เราผู้เดียวเป็นบ้าเลยนี่ไปเบิ่งเราเด้อว่ะ เป็นบ้า
ว้าย
แต่ตายบ่
อโนบาวบ่คะนี่
เอาให้
ส้มตำ
ว่าเอาจากส้มตำสัก3 เดือน
อร่อยมากนะ
กินตำอะไรเมื่อวาน
แค่เออแล้วจะต้องไปเสื้อ
ตำกระเทียม ใส่ มะละกอ ตำเงา
บางงานหมูชมพูมันกะ
แซ่บครับ
ถั่วพูเก่า
โอ้
ทำไมมันจะกรอบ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 แซ่บ
เป็นวันไทย
ก็ว่า ไม่ว่าเพื่อนพูดมันน้อยๆแต่แม่ก็2,000ได้เอา2,000เขาทำส่งมาเลยนะ นะ คือว่าสงวนชัยนะ
เขามาชวนที่เรากับฝากมาตลอด
เราบอกที่นี่น่าจะฝากของว่าในการเราฝากมือนี่ร้านให้ดูค่ะคุณฝากจานที่ข้างหลังมาคือ
เพราะว่า ไอ้คนเขาบอกเอง
อันนี้ มีบางคลิปเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาข่าวเบิดกลางนี่โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดแล้วข่อยย่าน ที่คาคอเนาะ
มาตลอด แล้วก็ลำบากมา
ตาย
คือขาจ้างขา
เขาก็ต้องฝากซอยเนาะ
เราก็กินอันเฉพาะอันที่กินได้เด้อพี่น้องเด้อ บางคลิปอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดว่าสั่นม่วนเขาโอ้ย ข่อยอยากไปตัดให้เด้
ไปด่าเขาแล้วไปด่าเขาแล้ว